กิจกรรมถนนสะอาดสิ่งแวดล้อมดีชีวีมีสุข Hometown Cha-la-la วันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ลานอาคารอเนกประสงค์ ศาลารวมใจ ชุมชนวัดศรีบัวบาน ได้รับเกียรติจากดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมถนนสะอาด สิ่งแวดล้อมดีชีวีมีสุข Hometown Cha-la-la ภายใต้โครงการบ้านสวยเมืองสะอาด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมชุมชนต้นแบบคัดแยกขยะแบบครบวงจร ภายใต้โครงการร่วมสร้างสุขภาวะชุมชนเมืองสุพรรณบุรี และได้ลงนามปฏิญญาชุมชนวัดศรีบัวบาน ชุมชนต้นแบบคัดแยกขยะ ร่วมกับนางทัศนีใจกริ่มประธานชุมชนวัดศรีบัวบาน โดยมีดร.ศิริพร อินใจเอื้อรองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณรองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายอภิสิทธิ์ จรดลที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ชุมชนสะอาดโรคภัยไม่มา อยู่ดีทั่วหน้าลันลาทั้งชุมชน ประสิทธิผลความสามัคคี ชุมชนเรานี้สะอาดปลอดภัย เทศบาลเมืองสุพรรณใส่ใจ ขยะมูลฝอยจัดเก็บเร็วไว้ พื้นอากาศสดใส Hometown Cha-la-la Hometown Cha-la-la Hometown Cha-la-la สำนึกเถิดนาสำนึกรักบ้านเกิด เปิดประตูใจเรียนรู้สิ่งใหม่ให้ทันโลกา โลกอุบัติใหม่ใกล้ตัวเรานะ